สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม kyoyakunch นะครับผมวันนี้ผมมาเปิด Lucky Block
ชะตาชั่นกันนั่นเองนี่ครับก็หลังจากที่เราหายไปประมาณอ่าห้าวันนะเท่าที่นับมาห้าวันหรือสี่วันนี่แหละ
กลับ yes ประมาณนั้น
ก็เพราะว่าเราหมดไฟนะครับ
หมดไฟ
<laughs> จริงเปล่าหมดไฟจริงเปล่า
คือมันฝด หมดมันหมดเออหมดเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะทุกคนไม่กดไลค์
เพราะอะไร อืมนั่นแหละทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองคนด้วยนะวันนี้บอยอัดคลิปใช่ไหมก็อย่าลืมไปดูช่องบอยด้วยนะ
เออ ใช่
<laughs> ดูทั้งสองช่อง
เพราะเพราะเพราะว่าทำไมถึงถึงจะพูดอย่างนี้คือช่องผมอะ <laughs> ยอดไลค์มันต่ำยอดไลค์มันต่ำมากเลยก็เลยแบบ
ช่อง ก็มึงไม่ลงคลิปอะมึงหายไปใครจะกดไลค์มึงแล้วมึงทำไมอะโอ้โหดูดิมันโกงอะเนี่ยผมเกลียดมากเลยเวลาคนที่ตีลอย
เราทำไมอ่ะ ก็กู ทำไมอ่ะมึงจะทำไมอ่ะเออเออ
ไอ้เหี้ยไม่จบนะก็วันนี้เราเปิด Lucky Block Station อ่านดิอ่านดิอ่าน
<laughs> โอเควันนี้ เรามาสู้กับ ไซตามะตัว
อ้าว อ้าวไม่น่าเปิดเลย <laughs> ชิบหายแล้วมันมันไม่ออกมาใช่ไหม
อ่ะมันหายมันมันมันหายไปไหน
มันไม่หายมันยังอยู่
<coughs> เอาเห็นละ
เออ
เออ
เออ เดี๋ยวผมเก็บก่อนโอเคเก็บแล้วนะ
ก็คือก็คือเรากะแบบให้เป็นตามชื่อนะครับวันพันแมน
ใช่บอยบอกว่าแบบแบบแบบว่าอยากให้มันตีรอบเดียวตายก็จัดไปรอบเดียวตายโอเค
ใช่
ไป
แล้วก็ Lucky Block ในครั้งนี้ก็คงจะ
Lucky Block เนี่ยโหดผมจำได้นะฮะเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยจำได้ไงวะเคยเล่นหรือเปล่านะคุ้นๆยังเลยอ่ะที่แสนวิวอ่ะ
ก็ เขียวๆนะไม่รู้เลยเนาะก็
<laughs> เออ โอเค
ก็ก่อนจะเริ่มเปิดก็กดไลค์กันคนละไลค์นะฮะก็
ครับผม
ถ้าถึงตามที่คิดเอาไว้ก็จะขยันลงคลิปมาเดิมแล้วตัดต่อให้ดีกว่าเดิมมาถึงช่องกูนะ
อ่า
<laughs> โอเคนะโอเค
โอเค ตามเหมือนเดิมไหม
ของผมก็สามสิบ ของผมก็สามสิบไลค์ของคุณทีเท่าไหร่ฮะ
สิบไลค์พอสิบไลค์พอ อ่ะมาแลกกันเปิดเหมือนเดิมมานี่กล่องมึง
อ่ะ
อ่ะมึงก็วายกูโอเคหนึ่งสองสาม
กล่อง อ่ะ
หุย หุย อู
มึงวางกล่องมึงมึงวางกล่องอารากี้กูปะเนี่ย
มันได้ X เองอ่ะกล่องกากาเอาง่ายๆชุดกอกาก <laughs> อ้าว
อุ้ย
อะไรอ่ะ บอส battle
ไอทีกี้
ไอ้บอส
ไอทีไอทีกี้ไอ
ไม่ได้กรีดไอ้บอส battle ฮัลโหลบอยสถานเจอ
อุ้ย สะดุ้งอ่ะ สะดุ้งอ่ะ
โชคดีไม่ได้กรีดเลยจริงๆเฮ้ย
โอ้
อะไรอ่ะบอยอะไรอยู่ข้างๆเกาะอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยโดนลุมบอย
อุ้ยทำคูเปอร์เปอร์โอ้โอ้ แล้วแม่งโอ
ร้องเหมียวใส่มั้นร้องเหมียวเมียวเมียวเมียว
เมียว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 โอ้
เมียวเมียวเมียวโอ้ยมันไม่กลัวีแมววะ
ท
<laughs> มันไม่มีแมวโอเค
เราหมา
เฮ้ยทองนี่นี่แบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งโอ้โห้
อีโอ
บอยหลังโอ้เรียบร้อยมึงสร้างเพื่ออะไรกูถามจริง
กูสร้างมาตั้งนาน
<laughs> โอ้ย ไอวิเทอร์
กูสร้างตั้งนานอย่าทำละโอ้ย
โอ้ย ปิดไหมปิดไหม
โอ้ยมึงปิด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 
โอเคปิดปิดปิด โอเคอ่ามันไม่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 หายอ่ะ เอามันทำไมเราจะไม่วาร์ปโอเคหายแล้วอยู่เมื่อกี้ไม่หายงงเลย
โอ้กูตาย เราสร้างทำไมวะ
เออมึงสร้างมาทำไมอันนี้อะไรเนี่ย
นั่นดิ
โอ้โหดอกไม้โอ้โหดอกไม้ status อย่างดีอ่ะอันนี้จะดีสุดเพราะมันเป็นไอ
กูกูสร้างมาทำไมวะ
วี
ใจ
อ่าอันนี้แบ่งทองไปครึ่งหนึ่ง drop ให้ละ
เพราะว่าเราไม่เราไม่ต้องสู้กับไซตามะหรอก
ทำไมวะ <laughs> มึงจะสู้กับดอกไม้ทิปลี่กูเหรอลิลลี่กูเหรอ
ลิลลี่ชื่อดีไม่ได้ยินนานแล้ว
อันนี้มันคือเอฟเฟกต์แล้วอ่านไม่ออกน่าจะดีแหละเก็บไว้ ดิน
อัปเกรดกล่องเรียบร้อย
เดี๋ยวสำหรับขุด ขุดอะไรล่ะ
ที
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรมีอะไร
ดูนี่ดูนี่
ดูอะไรดูอะไรทำไม
กูวิ่งไวขึ้นแล้วเลือดกูเพิ่มมาประมาณหนึ่ง stack
เออดีละแต่ไซตามะมันตีหนึ่งแสนเลยนะฮัลโหลคือแบบรอบเดียวได้สมอนเล่เลยนะ
แล้วแค่หนึ่งแสนอะเรา เราเราคือเราคือไซตามะเอ้ยใช่เราคือ ก็อดอะ
เฮ้ย Nether Star บวกได้นะมันจะเป็น
ก็คือ
lucky block หนึ่งร้อยอ่ะโอเคมาต่อ้
โอ ยอะไร
ชึบเปิดรัวๆกันเลยดีกว่านะ lucky block ธรรมดาเราไม่ซีเรียล
ขยะเข้าเต็มตัวกูเลย
<laughs> คืออย่าโอ้โห
เฮ้ยที
เฮ้ยนี่นะจะวิ่งเร็วก็โหดอ่ะ โอเค
วิ่งเร็วมากโอ้
ลุ้นลุ้น
กูไปสู้กับไซตามะเนี่ยสู้กับไซตามะเนี่ยนะกูได้เปรียบเว้ย
โอ้โหชิบหายแล้วเอื้อเอ้ยพี่ทำ damage เท่าไหร่อ่ะ StatTrak very lucky shop โอ้โหบอย
เก้าล้าน
lucky lucky ธรรมดากูตั้งสิบสองกล่องเฮ้ยนี่ตีมัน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 
เฮ้ย ที
ไหนดาบโหดมึงอ่ะ อ้าวเอาหายไปไหนแล้วเอาตายเลย
เฮ้ยที ที
อะไร
ให้
damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ attack damage ยังก็ตีรอบเดียวไม่ตายแบบกากๆครับโอ้โหบอยดูนี่
lucky block กูหายไป
บอยดูนี่ <laughs> lucky block หายไปก็หยิบไปสักกล่องหนึ่งโอ้โห lucky block เยอะมากคือถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีแบบไอ้นั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะปราสาท lucky block อะที่บอยเปิดได้ lucky block แบบหกสิบสี่บล็อกเต็มกล่องเลยฮัลโหล
แล้วผมก็นั่งเปิดอยู่คนเดียว
ไม่ได้กูไม่ให้มึงเปิดโอ๊ยอะไรอะ what happened เกิดอะไรขึ้นโอ้โหโดนลุมโดนลุมโอ้ยโดนลุมจะไปเราเอือนี่เห็นไหมมันตีซอมบี้รอบเดียวไม่ตายเนี่ยที่กูจัดการเลยนะฮะให้มาทำไมฮะ
กูมัน กูมัน damage สิบเก้าอ่ะ
ที่ขุดโง่ๆไอ้ซอมบี้ แค่ทำเซตเช้ามันก็แบบไฟไหม้ละโอเคเราทำเซตเช้าดีกว่าโอเค
เราสร้างมาเพื่ออะไรวะ
เออมึงอย่าเป็นคนสร้าง โอ้โหธนู
โอ้ล่วง
<laughs> เดินตกจนล่วงเอ้ยเดินเร็วจนโอ๊ย ซอมบี้ no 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 โอเคเรากินแอปเปิลทองช้าไปเลยเพราะเราไม่ซีเรียลอยู่แล้ว ยังไงไซตามิวมันก็ตีรอบเดียวตาย
โอ้
แล้วดาบเพชรกูหายไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยสวยทำไมเราแบบอุ้ยนี่
อ่ะ damage กากอะดิมันเป็น
โยกู
lucky block ธรรมดา
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า น่าจะดีกว่าไอ้นี้มั้งไม่รู้ว่ะ
เอออุ้ย
<laughs>
อ่ะตัดออก
บอยมันพื้นที่มันรกแล้วเนี่ยมันเต็มไปเนี่ยบอยมึงซากเล็กกระจิ๋วเดียวเนี่ยฮะโหล
เออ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 
เฮ้ย enchant enchant
ทีช่วยด้วยที
อะไร
มาดูกูดิ
โอ้โห โอ้ช่วยแล้วโอ้โหเพชรยังเยอะอะทำไม
อุ้ย โอ้
lucky block มันเพชรเยอะจังวะกูยังเปิด lucky ธรรมดาให้หมดเลยเลยฮัลโหล โอ้โหทีนที
ที
ช่วยด้วย
กูเกือบเปิดโดนไซตามะ
เราจะมีไซตามะที่เป็นแบบที่เราเสกเอาไว้ได้นี่ไงเราเก็บไว้ในกล่องแล้วไม่ต้องห่วงอันนี้เป็นแค่แบบตัวแสดงแบบนักแสดงเฉยๆแบบแค่เป็นหุ่นโชว์เอาง่าย
อืม รักรักนะไซตามะสามพัน
ๆอยากรู้ว่ารักสามพันคืออะไรก็ไปดูเลยฮะบอกเลยว่า Avenger เกมมันมาก
ขายแกล้ง
ส่วนบอยก็ได้ข่าวว่ารู้ spoil หมดแล้วนี่แต่ผมไม่ spoil หรอก
ไม่รู้แม่งแล้ว รู้รู้หมดแล้วครับผมไม่จำเป็นต้องไปดูแล้วรู้ทั้งเรื่องแล้วด้วย
<laughs> โอ้ยบอยมันทับไซตามะแล้วป่ะ
ควายกันเก่ง
อะไรนะโอ้ย
ควายกันเก่ง
กูโดนไซตามะตี
ทีกูได้ดาบ
ฮะโอ้ยบอยไซตามะมันออกมาได้แล้ว
damage
ช่วยด้วย
damage no ไม่มี damage เหรอวะ
โอ้ย ไซตามะมันออกมาแล้วไอ้ห่าโอเคเก็บไซตามะเรียบร้อยมา
เอาแล้วใคร damage ให้
lucky block ธรรมดาเราหมดแล้วน้องๆคงบอกเบื่อ lucky block ธรรมดาแล้วนะ
อุ้ยสวยอ่ะ
มา
อุ้ยสวย
อุ๊ย โอ้ย เฮ้ย
ทีทีขึ้นมาดูข้างบนว้าว
อะไรวะ ไหนเปิดกล่องไหน อ๋ออย่างนี้นี่เองก็ไม่ได้โหดอะไรจนแบบน่าตกใจนะไม่เหมือนแบบปราสาทตอนนั้นอะโอเคมา lucky block นี้ฮะโอ้โหนี่ไงกูบดปุ๊บได้ปราสาทแล้ว
อย่างน้อยอย่างน้อย เฮ้ยกูกำลัง ประสาทแดก
ปราสาท ชั้นบนสุดชั้นบนสุดชั้นบนสุดมันจะมีแอปเปิลทองหกสิบสี่ enchant
คนละคนละคนละอัน
โอ้โห
ผมคิดถึงอ่ะคนคิดถึง
โอ้โห
นี่เราสตาร์ดูไหมหมด
holy crap holy crap วันนี้ไงแอปเปิลทองชาร์จกูบอกเลยกินไม่มีมันเบื่อ เปิดข้างบนแม่งเลย
แต่ตามาก็เสร็จตามาเออตีเราไม่โดนหรอกเว้ย
เฮ้ย โอ้โหได้ผู้ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ attack damage มา ดาบไปทิ้งไปเลย
ทีที
อะไรจ๊ะ
นั่นไหนก็อย่างนี้แล้วเราต้องเปิดงานแล้ว
เปิดงานเปิดงานอะไรวะ
ตามมา วู
อ๋อ้เราเหยียบอันนี้กัน
ข้างล่างเป็นน้ำด้วย
โอ้โห โอ้ยมึงมาอยู่เป็นเพื่อนกูก่อนวะ โอ้
ทำไมวะ
เมื่อกี้ creeper ไฟฟ้าเต็มข้างบนเลย
ดีนักลงมาก่อนเขาเรียกว่าฉลาด
โอ้ยทำไมติดไฟอ่ะ I'm on fire
โอ๊ย
เอาดาบกูกูจำได้โอ้โหสิบเก้า damage ไหนดูหน่อย super lucky villagers
ที ทีกูให้ นี่เอาไปเอาไป
อ๋อ emerald มีเยอะแล้วอันแรกเลยแลกอยู่แลกอยู่
กูสาวหวังดี เฮ้ยมึงอยากใช้คนเดียวดิแบ่งมั่งดิ
อ่ะแลกเสร็จแล้ว ชุดเกราะมันก็ไม่ได้ดีมากแต่ชุดเกราะเราโคตรกากเลยบอยแต่ธรรมามันตีตายแน่ๆเลยเนี่ย
ทีเดียวก็แตกแล้วเพราะว่าเขาคือไซตามะเฮขึ้นมา
ไม่เป็นไร เรายัง เราเหลือเยอะ โอ้โหมันเกลือเลยจริงๆไงเนี่ยสำหรับ Mrteekung ไม่ไม่เอาโอ้โห
โอ้โหเลยตั้งสิโอ้โห กูว่าข้างบนมีอีกแน่เลย
ว่าไง ใช่ มันมันเป็นตึกเดิมปะเนี่ย ตึกเดิมแน่ๆเลย
เฮ้ย
โอ้โหของมันเดิมนี่หว่าโอ้โหขึ้นมาทำไมเฮ้ยได้ชุดเกราะมาแล้ว หู ชุดเกราะดีซะด้วย โอ้ยเออวิ่งเร็วอีกอะไรมึงเนี่ยแก๊สอะไรมึงอะไรมึง
เจ็ดเค
<laughs> โอ๊ย
ทีข้างหลัง
อะไรเงี้ยมึงขึ้นมาทำไม
เฮ้ยทีที่เราโดดเล่นเราโดดเล่นไหมเราก็โดดเล่นเลย อุ้ยอะไรติดอะไร
เอื้อไปแล้ว
ตามไปแล้วยังไม่รู้
โอ้โหวิ่งในน้ำอย่างเร็วอะแต่มันแบบขึ้นน้ำช้ามากโอเคเราทำเช้าๆก่อนนะฮะคนที่ช่วยดันนะขอบคุณมากๆเลย อ่ะเราทิ้งของไปดีกว่าบางมันก็แบบขยะนะแบบเรารวยแล้วแต่ตอนนี้
ที
อะไรจ๊ะ
แล้วก็บล็อกกูเพิ่มหกสิบสอง
เอางวยเก็บมาดิ
ไม่ได้เก็บแก๊สมันยิงแล้วมันตกมาใส่กู เอางั้นเดี๋ยวผมเอาออกให้เหลือสามสิบสองนะเพื่อถึงคลิปเพราะว่าผมขอแค่นี้ผมก็ผมก็ช้าแล้วอ่ะผมโคตรก๊อตอ่ะ
<laughs> กูเหลือสี่สิบเอ็ด glowstone
อ่ะผมจะเหลือลดเหลือสักแค่นี้นะครับผมเพื่อเป็นการไอ้นี่
กูเหลือสี่สิบเอ็ดเอาลูกเก็บมาแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
แล้วเหลือสี่สิบสามนะพูดผิด
ทีอย่าค้าง ทีอย่าเออ
I got you in my sight
ทีอย่าค้างให้กูฟัง เนี่ย
I got you in my sight
อย่าโเอาเอาปะล่ะ I got you in my sight
เอามันไม่กระเด็นแล้ววะ ไอ้เหี้ยตีไปตีไปตีไปมาเดี๋ยวชุดเกราะแตกหมด มาเปิดต่อ โอ้ยเสียงไม่เสียงดัง อันนี้ damage สิบสิบสิบแปด
เมื่อกี้เสียเมื่อกี้เสียเอฟเฟกต์ใช่ไหม
ใช่โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห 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 โอ้โห
เอฟเฟกต์รัวๆเลยวะ
เออเอฟเฟกต์รัวเลยมา
โอ้ my god
ลุ้นได้ไรโอ้โหนี่อันนี้กูบอกมึง creeper ไฟฟ้า โอ้โห คอมเริ่มเกิดอาการ lag ๆนิดนึง กูว่าไม่นิดละ lag เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้ ที ที
ช่วยด้วย
เฮลมี
ช่วยด้วยมึงอย่าตีกูช่วยด้วย
ไปแล้ว
<laughs>
ข้างบนมันคืออะไรวะเราไม่รู้นะ
ยังไม่เคยเปิดได้เหมือนกัน
มันคืออะไรวะ
มันมันคือ มันคือที่อยู่ในนรกนั่นแหละจบนะ
ก็คือน้ำบ้านเกิดมึงใช่ไหม
โอ้โห มันมีพวกเพชรทองเยอะมากเลยอะ
นี่คือบ้านเกิดมึงชี
ไม่ใช่มันเป็นแต่พวก iron แล้วก็
นรก
lucky block ธรรมดาแล้วก็ทองแค่นั้นแหละเนี่ยนะ
นี่คือบ้านเกิดมึงบ้านมึงเป็นนรก
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โอ้ย
เอ้ยได้หมวกมาแล้ว
โอ้ย
เราขาดแค่
เฮ้ยที่อะไรวะ
กางเกงกับรองเท้า
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย ได้ creeper เหรอ
ไม่เปิดในบ้านมันเป็นกับดัก
นี่ไง creeper ไอชิบหาย
ชอบชอบ creeper กันมาบอกโอ้โหดวงมึงอับปีอ่ะ
โอ้ โห มึงก็ปีเหมือนกันแหละโอ้โหกี่ตัวเนี่ย
<laughs> เออ
ฮัลโหลกี่ตัว
กูหนีออกมาโคตรไกลเลย โอ้โห
อึบ อึบ
โอ้ย
อ่ะปิดละอันนี้ได้เพชรแน่ๆเลย เพชรทองเพชรทองเอา อ๋อเป็นบ้านอีกละ
โอ้โห
มันจะมีอะไรที่มันจะไม่มีพวก monster บ้างปะเนี่ยฮะ
เออเอามันต่อไปจากเกมนี้
I don't need you โอ้โหเต็มเลยเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าช่วยกูตีบ้างก็ได้นะ
สิบสิบเอ็ด มันแหลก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 
มึงบินได้ไงเนี่ยโอ้ย โอ้ยเรียบร้อยหมดเกลี้ยง
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ก่อนเราจะแคร์เรามึงพูดว่า lucky block นี้ดีไหมหรอ
ดีมากแหละนี่ไงดีสมใจไหมล่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรดี
มีแขกไม่ได้รับเชิญ
เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรวะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ประกาศเหรอว่าประกาศว้า
เฮ้ยได้ได้ ได้กางเกงมาแล้วเหลือแค่รองเท้าอย่างเดียวบอยชุดเกราะกูจะแบบ โอ พี กับมึง โอ้ยโอ้ย ยังได้อะไรอ่ะ
กูแต่
ไฟฟ้าเหรอบอสเบทเทิล ไหนบอสเบทเทิลอ่ะ
นี่ทีดู
โอ้โหมึงไม่แหลกเหรอ
กูเลี้ยงหมู แหลก
แล้วมึงวางทำไม
ไปเดี๋ยววะ อินดี้เปิดใต้น้ำแบบอุ๊ยมืด
กอบแล้ววางแล้ว drop อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ
จัมบูปุช
โอ้ยโอ้โห สถานที่เปิดใหม่ มันคืออะไรอ่ะ
อู้สวย
แล้วแบบมันเคลียร์เราด้วยขอบคุณมากเลยนะอ่ะอ้าว อะไรวะ
นี่มัน
อ๋อ
มันสวยมากเลยที
โหแล้วแบบถ้าเราแข่งกันนับเพชรนับทองนะแบบโอ้โหสูสีอ่ะบอกเลย
โอ้โห ดูสิดูจีดูจีอ่ะ
เอ้ยได้กางเกงแล้วเหลือแค่รองเท้าอันนี้เป็นกางเกงแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูครบ
damage ตอนนี้หัวใจขึ้นมาหลาย stack แล้วนะจ๊ะ ธนู enchant โอ้โหโคตรกาก มาโอ้ย โอ้ยทำไมโอ้มึงจะปาใส่กูแล้วมึงจะปาใส่ตามามึงก็รู้ว่ามันโหดอ่ะมึงโง่ปะเนี่ย มันโหดจริงนะเว้ย โอเคเราเหลือยี่สิบกล่องแล้วนะฮะตอนนี้
เหลือห้ากล่อง
อ้าว โอ้โหมันมันจะสร้างไปไหนมันจะสร้างเอาสวยไปไหนวะเนี่ย ขอรองเท้าหน่อยโอ้โห
ก็ ทุกคนอาจจะเห็นผมพูดน้อยขึ้นหรือว่าผมพูดมากขึ้นก็ไม่รู้ เออ
เพราะบอยไม่ขี้เกียจอย่าลืมให้กำลังใจบอยในการกดไลค์กดแชร์กด
ไม่
subscribe เฮ้ยข้างบนนั้นมีของ
แล้วกดเอ้ยกดแจ้งกูได้กูได้หมวกอ่ะ
เออเรื่องของหมวกแต่ข้างบนนี้มีของ เราจะขึ้นไปดูกล่องข้างบนว่าจะมีอะไรหรือเปล่าเหนื่อยมาถึงแล้วมีอะไรเอ่ย
เท่า
โอ้โหมี lucky block ไม่เอาอะตอนนี้ก็เยอะพอแล้วเดี๋ยวคลิปมันนาน
ถึงละ ดีกูเปิดใช้ยากูกูเปิดใช้จัมบูท
โอ้ย จำบูทคืออะไรกินยาเหรอ
ดูดิ ดูนี่ดูนี่
โอ้ย
เราเกมบล็อกผมก็หมดแล้วนะก็รอน้องทีเปิดเสร็จกันเราไปเจอกันตอนจัดของเสร็จบ๊ายบาย
ขาดน้องบอย เออได้อะไรมาวะเอากางเกงว่าได้กางเกงละ
โอเคอยากเอามาเอามา
โหได้ lucky บได้ lucky สองอันเลยไหนอยู่ไหนอะโอ้ย ที พี เอ มาดิ โอ้โห โอ้ย โอ้ย จะหมดแล้วกูจะหมดแล้วกูจะหมดทุก lucky block นี้แล้วกูจะหมดทุกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่มีเพชรอ่ะ ขี้เกียจไปขุดอะช่างมันแล้วกัน ได้หมวกมาเอ่อสองร้อยอันนี้ดีกว่าอันนี้กากว่าโอ้ย อือหือ
โอ้ อืม
อือหือ ขอบไม่แรงไม่ไหวนะจ๊ะ โอเคสองกล่องสุดท้าย โอ้ยได้ซอมบี้กันเหรอ โอ้ยโอ้
โอ้มีคนล้างซอมบี้แล้วสุดยอดจริง
โห โอเคหายละโอ้เมื่อกี้งงเลยอยู่ๆก็ลอยไอ้ซอมบี้ บอกเลยว่า lucky block นี้บอกเลยว่าแซ่บมาก โอเคบอยเราไปเตรียมบอสกันแล้วก็ไปจัดของดีกว่า
ก็ตอนนี้เราก็จัดของเสร็จแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรา
ทำไมผมเปิดตัวเดชาจังวะ
ก็เดี๋ยวเรา
ก็ตอนนี้เราก็จัดของเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะกับไซตามะกันเลยโอเคมาพร้อมนะหนึ่งจ่องจำ
นะคะก็ เดี๋ยวมึงวางไว้ตรงไหน
จำ อุ๊ย อ้าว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  อ้าว ลืม spawn point เดี๋ยวเราปรับให้ลองตีใกล้ดูนะเพราะว่าอันนี้มันตีไกลเกินไงโอเคมาเรานี้เราปรับให้ตีใกล้แล้วมามาบอยมาสู้กันดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหมันโดดขึ้นมาบนนั้นได้ไงวะ
ชิป กูไม่ยอมอุ้ยตีมันตีมันตีมันโอ้ย กูไม่ยอมกู spawn point แล้วกูจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงให้ได้โอ้โอ้โอ้เร็ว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  โอ้ยโอ้โห โอ้โหไซตามะมันโหดจังวะเดี๋ยวเราจะชนะไม่ได้
นะครับ
เดี๋ยวเราจะชนะมันไม่ได้โอ้ย มันโหดจังวะ
ไม่ได้หรอกชนะไม่ได้หรอกชนะไม่ได้หรอกไงก็ชนะไม่ได้หรอก
โอ้ย เราเราจะยอมตอนไหน
เออ ชนะไม่ได้หรอกก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวก็ยอมแล้วเว้ย ถ่ายคลิปไหนเดี๋ยวก็ยอมแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว ตายแล้วเฮ้ยชนะแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบดูกดไลค์กด subscribe ไว้เจอคลิปหน้าบาย
บ๊ายบายครับ